สวัสดีค่ะ เอส พี พรพร Family เก็บภาพความน่ารักของน้องแมว อันนี้พี่ขนเงินนะคะ ก็ชอบมาส่องตรงมุมหน้าต่างตรงนี้ค่ะ ยืนตรงโซฟา ตรงหน้าต่างนี้ก็ต้องทำเป็นช่องเปิดผ้าม่านให้น้องได้ยืนดูด้านข้างนะคะ ดูนกบ้าง มีเสียงอะไรก็จะดู นี่ วนกลับมา อุ้ย น้องมาเจออะไรดูนะคะ ว่าพี่ขนเงินเจออะไร นี่เลย มีเงินของพี่เซฟวางไว้ และดูความน่ารักของน้องนะคะ น้องนั่งเฝ้าเงินให้พี่เซฟเลย หน้าต่างก็อยากจะไปดู เงินนี้ก็อยากจะนั่งเฝ้า ดู เหลียวมองเอา พี่ขนเงิน พี่ขนเงินนั่งเฝ้าเงินค่ะ แต่ยังไงดีนะ จะไปดูนกตรงหน้าต่างดีไหม ดูสิมีนกมาหรือเปล่า อุ้ย ใจหนึ่งก็อยากไปส่องดูนก จะเงื้อดูนิดนึง มีอะไรบ้างเนาะ เอาย้ายมุม เอามามุดผ้าม่านดูฝั่งนี้อีก หรือนกจะมาฝั่งนี้ ไม่มี ไม่มีใช่ไหม เรานั่งเฝ้าเงินดีกว่า แม่อย่ามายุ่ง เงินพี่เซฟนะแม่ มีหวงด้วยค่ะ มีเงินหวงดู แม่จะหยิบก็ไม่ให้หยิบ อือของพี่เซฟใช่ไหม ไม่ใช่ของแม่เนาะ หยิบไม่ได้นะแม่ อันนี้ของพี่เซฟเขา อือหือ แม่จะจับน้องก็เอามือปัดทันทีเลย โอ้ยโอ้ยจบคลิปความน่ารักของพี่ขนเงินไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ